วันนี้มาพบกับผมนะครับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับ จากสถานการณ์ในปีนี้เอลนิโญพิษร้ายแรงเหลือเกินครับ ฝนตกน้อยและคาดการณ์ว่าจะแล้งไปถึงปีหน้าเลยนะครับ จากที่ฝนตกน้อยหลายคนบอกว่าตกน้อยหรอทำไมเห็นฝนตกตลอด แต่ลองสังเกตไหมครับว่าฝนที่ตกลงมาเนี่ยจะตกเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง ปรากฏว่าปีนี้อย่างในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกตกในเขตเมืองครับ แต่นอกเขตเมืองต่างอำเภอที่มีการทำการเกษตรเนี่ยตกน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาครับ คราวนี้เองเนี่ยเขาก็มีการออกมาเตือนพี่น้องเกษตรกรครับว่าแล้งนี้น้ำน้อยวอนเกษตรกร งดเพาะปลูกข้าวนาปีต่อเนื่อง สังเกตคำนี้ไหมครับ ข้าวนาปีต่อเนื่อง ปกติแล้วเราจะได้ยินกับคำว่างดทำนาปัง แต่ถ้าเกิดงดทำนาปี คือไม่มีการปลูกข้าวตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่า แต่มีคำว่าต่อเนื่องอ่ะมาดูกันที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับว่าข้าวนาปีต่อเนื่องคืออะไรนะฮะเพื่อทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ไขข้อข้องใจนาปีต่อเนื่อง อันนี้คือปฏิทินในการเพาะปลูกนะครับข้าว ปกติหรือข้าวนาปีเนี่ยเขาจะเริ่มกันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับยาวเรื่อยไปจนถึงประมาณเนี่ยครับตุลาคมเริ่มเก็บเกี่ยวกันนะฮะแต่บางพื้นที่ครับบางพื้นที่ที่มีน้ำมากๆมมีพื้นที่ที่มีน้ำเยอะๆเนี่ยนะฮะเขาจะปลูกข้าวพฤษภามิถุนากรกฎาจากนั้นปลูกต่อเนื่องเลยครับเดือนสิงหากันยาและตุลาเนี่ยแหละครับพ่วงสีเหลืองๆนี่ฮะคือกลุ่มข้าวนาปีต่อเนื่อง ส่วนข้าวนาปังข้าวนาปังเนี่ยนะครับเขาจะไปปลูกกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึงเมษายนซึ่งเป็นหน้าแล้งบางพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำใกล้แม่น้ำมีการปลูกข้าวนาปังแต่แต่ณตอนนี้นะครับที่เขารณรงค์กันคือหลายพื้นที่ปลูกข้าวสองรอบเลยในกลุ่มข้าวนาปีนะฮะก็คือปลูกสิงหากันยาตุลาแต่ปีนี้น้ำน้อยจริงๆครับกับเอลนิโยที่เกิดขึ้นนะฮะเขาเลยประชาสัมพันธ์ว่าอ่ะโอเคปีนี้ขอร้องพี่น้องเกษตรกรงดการทำนาปีต่อเนื่องนะครับก็คือว่า หลังจากที่ปลูกและเก็บเกี่ยวเดือนกรกฎาคมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็ให้งดการทำนาปีต่อเนื่องก่อนนะครับอ่ะมาดูต่อไปครับที่ผมบอกว่าแล้งแรงมากมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะครับว่าสถานการณ์น้ำปริมาณน้ำตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ นี่คือภาพรวมสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับอย่างปริมาณการกักเก็บน้ำเนี่ยนะครับภาคเหนือเนี่ยนะฮะปริมาณน้ำตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบหก นะครับล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะและนี่คือภาคอีสานนะครับภาคที่ดูที่จะแล้งมากๆเลยนะฮะภาคกลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองเท่านั้นเองนะครับรวมแหล่งน้ำทั้งประเทศตอนนี้นะฮะแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับมีแค่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้หลายคนบอกว่ามากแต่อย่าลืมครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนใช่ไหมครับหน้าฝนฝนตกต่อเนื่องน้ำควรจะมีมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับของแหล่งน้ำขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหน้าฝนจริงๆแล้วปีที่ผ่านมาควรจะมีน้ำเก็บไว้เนี่ยมากกว่านี้นะฮะอันนี้คือแค่ครึ่งหนึ่งเองนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่เราต้องมาเฝ้าระวังกันนะครับไปดูที่หน้าต่อไปกันเลยครับประกาศเตือนครับว่าจังหวัดไหนที่จะเสี่ยงต่อสถานการณ์ภัยแล้งกันบ้างนะครับ นี่นะฮะอันนี้มีการประกาศมาครับเห็นสีแบบนี้นะครับกลุ่มสีแดงๆนะครับคือจังหวัดที่จะมีอ่าเขาเรียกว่า ภัยแล้งเสี่ยงสูงมากๆนะฮะถ้าเกิดดูตามนี้นะครับนี่ฮะนี่คือจังหวัดกลุ่มสีแดงๆเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณภาคกลางซะส่วนมากนะครับภาคกลางซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการทำนานะครับก็เลยมีคำสั่งให้งดการทำนานะครับสีส้มๆนะครับก็ระดับสูงนะฮะส่วนสีเหลืองเนี่ยคือปริมาณปานกลางที่จะเสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งซึ่งได้มีการกระจายกันไปครับทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะฮะที่จะเสี่ยงต่อภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นั่นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยกับการใช้น้ำในปีนี้ครับอ่ะต่อมาครับมาแนะนำพี่น้องเกษตรกรแนะนำคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่านะครับว่าเมื่อทางการเขาบอกว่าให้งดการทำนาปีต่อเนื่องคราวนี้เนี่ยระหว่างนี้จะปลูกอะไรกันได้บ้างจะยังชีพด้วยอะไรกันได้บ้างผมมีมาแนะนำนะครับกับทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขามาแนะนำพืชที่ปลูกในช่วงนี้ทดแทนไปก่อนได้เพราะว่าใช้น้ำน้อยแล้วก็เป็นพืชที่พี่น้องประชาชนผู้บริโภคเนี่ยต้องการอย่างตลอดเวลาเก็บขายอย่างไรก็ขายได้นะครับอันดับแรกผักบุ้งครับใช้ปริมาณน้ำนะฮะประมาณสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่เท่านั้นเองนะครับ ผักบุ้งกวางตุ้งนะฮะใช้น้ำประมาณพอๆกันนะครับ คะน้านะครับกะหล่ำปีนะฮะบวบนะครับอันนี้ก็ใช้น้ำน้อยทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะต่อเนื่องกันครับมีข้าวโพดนะฮะถั่วลิสงแตงกวามะระจีนแล้วก็พริกนะครับอันนี้คือเป็นพืชผักสวนครัวครับที่ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาก็ออกมาแนะนำเนาะว่าท่านสามารถที่จะปลูกกันได้ก่อนนะยิ่งในส่วนของคนที่เคยทำนาปีต่อเนื่องเนี่ยบริเวณนั้นอาจจะไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ายังพอมีน้ำอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดท่านเอาน้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับไปใช้ในการทำนา ถ้าเกิดหน้าแล้งท่านไม่มีเหลือที่จะทำอะไรอย่างแน่นอนครับหันมาปลูกพืชเหล่านี้นะครับที่เป็นพืชเนี่ยใช้น้ำน้อยเหมาะสมครับที่จะปลูกในช่วงของหน้าแล้งช่วงที่มีน้ำน้อยๆก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเอาไปเขาเรียกว่าจุนเจือครอบครัวกันได้ก่อนอันนี้ต้องออกมาแนะนำกันก่อนนะฮะตอนนี้อยากแนะนำพี่น้องประชาชนครับว่าให้ฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพี่น้องเกษตรกรที่ทำการทำนาปลูกพืชปลูกผักต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องออกมาฟังการเตือนของท่านของกรมชลประทานด้วยนะคะที่ได้ออกมาประกาศเตือนว่าณตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์น้ำมันน่าห่วงจริงๆนะภาพรวมเราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับว่า มีปริมาณน้ำเนี่ยทั้งประเทศนะครับเกินครึ่งหนึ่งมาแค่ประมาณไม่เท่าไหร่เอง อันนี้คือหน้าฝนและหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมาเป็นระยะเวลานานนะครับถ้าเกิดเมื่อพ้นเดือนตุลาคมไปที่ฝนไม่มียิ่งเข้าช่วงหน้าร้อนเข้าช่วงเมษาเนี่ยนะครับน้ำก็จะลดลงไปอีกทำไมปีนี้เขามี สิบสอง มาตรการในการบริหารจัดการน้ำเพราะเขาคาดการไว้แล้วครับว่าในปีหน้าสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยจะพบประสบพบเจอมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องของหน้าแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ภาครัฐนะครับจะเป็นหน่วยบริการจัดสรรเท่านั้นนะฮะพี่น้องประชาชนและเกษตรกรทุกคนก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดสรรน้ำเพื่อที่เราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับนี่คือทั้งหมดครับของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นและรายการห้องนั่งเล่าวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ